นะครับ นะครับ เพิ่นเอิ้นเข้ามานั่งครับผม โอเคครับ เพิ่นให้เบิ่งวิธีการเย็บนะครับ เพิ่นเอิ้นมาเบิ่งวิธีการเย็บครับผม แทงให้มันทะลุนะครับผม นะฮะ เราแทงให้มันทะลุดูแล้วก็ดึงออกไปใช่ไหม
ถ่ายว่าแทงเข้าไปแล้วดึงเชือกแล้วเย็บแล้วถ่ายรูปก็จะเป็นสไตล์นี้นะ
ครับผม ครับ เยี่ยมนะครับ กินข้าวเที่ยงยัง
ไม่มีกิน
ไม่กินข้าวเที่ยงยัง
ไม่ทำอ่ะ ไม่มีกิน
ครับ
เราต้องเอาคำนี้มันนี่
ครับ
ซื้อของ
ครับผม เราบอกว่าบ่เฮ็ดบ่มีกินนะครับผม บ่เฮ็ดบ่มีเงินซื้อของกินนะครับผม มันนี่นะว่ามันนี่ไปซื้อของกินนะครับผม 85 85 ปี ครับ ทำมา 15 ปี หรือทำมา 50 ปี เราบอกว่านะครับ หูเราบ่ค่อยดีนะครับผมพี่น้อง เราบ่ค่อยได้ยินนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่เจริญกรุง 52 นะครับผม ตรงข้ามกับซอยเจริญกรุง 51 นะครับผม เดี๋ยวผมสิข้ามทางไปฝั่งทางพุ้นนะครับผม ไปฝั่งทางเจริญกรุง 51 นะครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งอีกอาชีพหนึ่งนะครับผม อาชีพซ่อมรองเท้านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกับคุณตาแกนะครับผม ว่าแกซ่อมรองเท้าอยู่หั่นนะครับผม ที่อยู่ตรงข้ามผมที่เห็นอยู่ไกลๆพุ้นครับผม เดี๋ยวผมสิย่างไปหาลาวนะครับผม ว่าลาวซ่อมรองเท้ามื้อหนึ่งได้จักคู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับลาวเลยครับผม โอเคครับ ไปนำกันเลยครับผม โอเคครับ ผมก็ข้ามมาที่ซอยเจริญกรุง 51 เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับ เพิ่นนั่งซ่อมรองเท้าอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม สวัสดีครับคุณลุงครับผม เอาเบิ่งการซ่อมรองเท้าของเพิ่นนะครับผม ลาวสินั่งซ่อมรองเท้าอยู่นี่ทุกมื้อนะครับผม ผู้ใดรองเท้าขาด รองเท้าหลุดนะครับ ก็มาให้ลุงลาวซ่อมให้ได้นะครับผม ลาวสิซ่อมอยู่นี่นะครับผม ราคาเป็นกันเองนะครับพี่น้องเด้อ ลาวอายุ 80 กว่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าลาวก็ยังนั่งรถเมล์มาซ่อมรองเท้าเนาะครับเนาะ เอาออกมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่นนะครับผม เพิ่นเอาไม้เสียบไว้ครับพี่น้องนะครับ อันนั้นน่ะสิเป็นทากาวนะพี่น้องเนาะ ทากาว เพราะว่ากาวมันหลุดนะครับผม อันนี้ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับ นี่คู่หนึ่ง อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขัดเงาให้พร้อมนะครับผม สวยงามนะครับผม เฮ็ดผลนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ วิธีการเฮ็ดของเพิ่นนะครับผม ว่าสิถามลาว ลาวก็หูบ่ค่อยได้ยินนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งตามภาพเอาครับผม นะครับ วิธีการเฮ็ดเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเฮามาชมกันต่อนะครับพี่น้อง อันคู่สีขาวนี่เพิ่นก็กำลังเย็บนะครับเนาะ เพิ่นกำลังเย็บนี่ เพิ่นใส่เชือก เพิ่นใส่เข็มแทงนะครับ อันนี้อุปกรณ์เพิ่นนะครับผม แทง เป็นการเย็บรองเท้านะครับ อันนี้ขั้นตอนเย็บนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ เพิ่นสิแทงเข้าไปจั่งซั้นเลยครับผม แทงแล้วก็ดึงเชือก ดึงเชือกออกนะครับ ดึงเชือกนะครับ เป็นขั้นตอนวิธีการเย็บรองเท้านะครับ นี่ลูกค้าเพิ่นมาอีกแล้ว
เอามา
ครับ เดี๋ยวนะครับผม นะครับ ลูกค้าเพิ่นมาอีกนะครับผม ลูกค้าลาวมาบ่ขาดสายเลยพี่น้องนะครับ เป็นรองเท้านะครับ เขาเจ้าเอารองเท้ามาให้เพิ่นเย็บนะครับผม เอามาให้เพิ่นซ่อมนะครับ ครับ หูลาวบ่ค่อยดีนะครับผม ลาวบ่ค่อยได้ยินนะครับผม
แต่เพื่อนเย็บ วันที่ 30
โอ้ย ลูกค้าหลายแฮงเลยพี่น้อง ลูกค้าลาวมาบ่ขาดสายนะครับผม
อันนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนพื้นนะเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะครับ ครับ เพิ่นก็แล้วไปอีกแล้วคู่หนึ่งนะครับผม นี่พี่คนนี้เพิ่นก็เอามาให้ซ่อมนะครับ มาให้ซ่อมเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะครับผม ไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ มื้อหนึ่งลาวซ่อมได้หลายคู่แฮงเลยพี่น้องนะครับ เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ และอีกข้างหนึ่งครับผม ทากาวนะครับ
เท่าไหร่นะ 30 บาท 30
นะครับ
โอเค ไม่ต้องพอนะ
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยไปอีกคู่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ เราซ่อมอยู่ที่เจริญกรุง 51 ครับผม ซอยเจริญกรุง 51 นะครับ นะครับ เพิ่นเอิ้นเข้ามานั่งครับผม โอเคครับ เพิ่นให้เบิ่งวิธีการเย็บนะครับ เพิ่นเอิ้นมาเบิ่งวิธีการเย็บครับผม
ที่หันหลังกลับมา
ครับ การเย็บของเพิ่นนะครับผม เพิ่นสิแทง
อ๋อ ใช่ครับ
เพิ่นสิมีเหล็กแทงเข้าไปนะครับผม
ด้านหลังฝั่งขวา
นะครับ เย็บให้รอบนะครับผม ทำได้กี่คู่วันหนึ่งอะ ไม่ว่าทำได้กี่คู่วันหนึ่งอะ วันหนึ่งได้กี่คู่เนี่ย วันหนึ่งอะได้ทำได้กี่คู่อะ
ฮะ
วันหนึ่งทำได้กี่คู่
ตอนนี้ไม่ค่อยสบาย ทำได้สองคู่
สองคู่
ธรรมดาสามสี่คู่
ครับ
โรคหัวใจ ทำแล้วเหนื่อย แล้วก็พอเสร็จแล้วก็
ครับ
ทำต่อ
ครับผม กินข้าวเที่ยงยัง
ไม่มีกิน
ไม่กินข้าวเที่ยงยัง
ไม่ทำอ่ะ ไม่มีกิน
ครับ
เราต้องเอาคำนี้ มันนี่
ครับ
ซื้อของ
ครับผม ลาวบอกว่าบ่เฮ็ดบ่มีกินนะครับผม บ่เฮ็ดบ่มีเงินซื้อของกินนะครับผม มันนี่นะว่ามันนี่ไปซื้อของกินนะครับผม 85 85 ปี ครับ ทำมา 15 ปี หรือทำมา 50 ปี ลาวบอกว่านะครับ หูลาวบ่ค่อยดีนะครับผมพี่น้อง ลาวบ่ค่อยได้ยินนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ อีกนิดนึง เราจะ อันนี้ ลาวบอกว่าคันบ่เฮ็ดก็บ่มีมันนี่นะครับ บ่มีเงินซื้อข้าวกินแล้วว่านะครับผม ต้องเฮ็ดนะครับผม ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับเนาะ ลาวก็เฮ็ดมาโดนแล้วนะครับ ลาวก็ซ่อมรองเท้าอยู่นี่นะครับผม เจริญกรุง 51 นะครับผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มีรองเท้าก็มาให้ลาวซ่อมได้นะครับผม โอเคครับผม นี่เดี๋ยวให้เบิ่งเพิ่นเย็บรองเท้านะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะกลับแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวผมจะกลับแล้ว
กลับแล้ว
ครับผม เดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับผม โอเคครับ ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ก็เบิ่งผู้บ่าวแนวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับผม ครับผม เดี๋ยวไปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับ รอยเพิ่นเย็บมานี่นะครับผม เย็บรอบนะครับ เย็บรอบนี้นะครับผม ครับผม โอเคครับ ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม ครับ บ๊ายบายครับผม เยี่ยมครับผม